ร้านแรกนะคะ ที่อำเภออะไรนะพี่จำเริญ เวียงป่าเป้า เวียงป่าเป้านะคะ ข้าวห่อใบตอง คือเห็นแล้วคอนเซปต์เราคืออะไรนะ เห็นแล้วกระโดดอะ เห็นแล้วกระโดดแวะเลยทันทีนะ โอ้ย
ข้าวเหนียวร้อนๆเจ้า
เจ้า เอาข้าวเหนียว
ใส่กับข้าวได้สองอย่าง
โอ้ เอาข้าวเหนียวสองสีนี้นะคะ อัญชันกับ สองห่อค่ะ
ใส่กับข้าวได้สองอย่าง20
ใส่กับข้าวได้สองอย่างนะคะ
มีหมูสวรรค์ไก่แดดเดียวหมูฝอยหมูทอด
หมูทอดค่ะ สองอย่างหมูสวรรค์แล้วกันค่ะ อยากเป็นเจ้าของร้านแบบนี้ นี่นะคะห่อ ถ้าบ้านเราก็เป็นกระดาษแบบพลาสติกนะคะ เรื่องแบบนี้นะคะ แม่ไม่ยอมแพ้ใครแน่นอน เพราะว่าตัวเองก็ทำได้ดีค่ะ มั่นใจ แล้วต้องอีกชั้นหนึ่งไหมคะ อีกแผ่นรอง อุ้ยใบตองอ่อนๆเลยนะ ใครนั่นก็นะ ใครกินห่อนี้ก็ถูกหวยร่ำรวยไปเลยนะคะ นี่ค่ะห่อทองคำนะคะ ห่อนี้พิเศษเลยนะคะ ตั้งใจกันเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยแม่ค้าน่ารักที่สุด นี่ทรูเขาส่งรถที่มันแบบสปอร์ตมาให้แม่นะ ก็ขึ้นลงนิดนึงค่ะ เราให้เรียบร้อยว่าไงลูก มา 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 นิดหนึ่งนี่ แม่มองเห็นแล้ว แม่มองเห็นแล้วว่าอยู่ตรงนี้นะ เอาค่ะ นะ อยู่ดีมีสุขนะลูกนะ เราต้องแบ่งปันกันนะคะ ร้านเขาอยู่ไหนเนี่ย ร้านกาแฟที่ทำเลดีมาก เก๋ไก๋ในห้วยตึงเท่านะคะ เข้ามาดูกันซิ เห็นไกลๆอยู่ตรงนู้นน่ะ โต๊ะนี้นั่งได้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ดูสิคะ สบายจัง สวัสดีค่ะเมย์ Drip Coffee นี่เป็นชื่อร้านไหม เป็นเมนูเฉยๆใช่ไหมคะ เอาละค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตจริงๆ ที่แม่จะต้องชิม Drip Coffee ของที่นี่เขานะคะ เอาอะไรดี
คุณแม่ชอบแนวเป็นผลไม้หรือว่าชอบแบบว่าถั่วถั่วเข้มๆค่ะ
เอานี่ดีกว่าผลไม้ดีกว่า
เป็นผลไม้พีชก็ได้
พีชนะ มันชื่ออะไรคะ
ค่ะเอธิโอเปีย
อ๋อเอธิโอเปีย กุจิเหรอ
ค่ะใช่
เอธิโอเปียกุจินะ เฮ้ย วันนี้ทำไมมีอะไรดีๆอย่างนี้ มา
ค่ะอันนี้จะเป็นตัวนี้ค่ะคุณแม่ลองดมได้ค่ะ กลิ่นมันก็จะเป็นพีชหน่อย
ต้องดม หอมมาก
ค่ะ
เฮ้ย
ดำก็ได้
เอ้า งั้นเราก็ลองเย็นสิ เนาะเย็นดีกว่า
ได้ค่ะ
เพราะอากาศอย่างนี้เราก็ เยอะมากเมนู มาต้องมาลองครั้งละอย่างสองอย่างเลยเนาะ โคลัมเบีย ไทยแลนด์ อ๋อ มีไทยแลนด์ด้วย
ค่ะ
แม่สวยเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่สวยเขามีชื่อด้านกาแฟเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ งั้นแม่ขอสั่งแม่สวยอีกหนึ่ง
ได้ค่ะเป็นเย็นเหมือนกันเนาะ
เป็น เอาหนึ่งร้อนหนึ่งเย็นลูกจัดมาแล้วกัน
ได้ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขนาดแม่มาตอนอากาศร้อนมาก แต่ก็ยังรู้สึกสบายๆนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่า โอ้ให้ลองมาตอน เย็นบ้างนะ มันจะชิลมากๆเลย เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ แต่วันนี้ไม่อยากรอเย็นเลย คืออยากจะมาให้เห็น เพราะว่า คำบอกเล่าที่ได้รับมาเนี่ย มันดึงดูดใจแม่มาก แล้วก็ตรงนี้อยู่ใกล้ ใกล้บ้านพักของแม่ด้วย สวยจริงๆค่ะ เขาดูแลสะอาดสะอ้านมากที่นี่นะคะ
ตัวเสริมอะไรที่มันมัดผมกูได้กูชอบอ่ะ เด็กได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมบอกว่า เราก็เลือกที่จะไม่รับได้ตั้งค่าให้รับแค่เฉพาะแค่แบงค์ร้อยพอ แต่เพราะว่าคุณถือว่าแบงค์500แต่ค่ามาแรกก็พอแบงค์ปลอม
เอธิโอเปียพีชนะคะ เออ มันนวลน่ะ สำหรับคนที่เขาเป็นคอเนี่ยดีทีเดียวนะ ฮะ มาแล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็รักษาห้วยตึงเฒ่าไว้ให้อยู่กับ นักท่องเที่ยวไปนานๆเลยอ่ะ แม่สวยมาแล้วนะคะ นี่เป็นกาแฟร้อนนะคะ เป็น drip coffee นะคะ ขั้นตอนการทำเขาเยอะมาก นี่คิดถึงน้องแพนกับพี่หมีต้องชอบมากเลย ถ้ามานั่งร้านนี้นะ นี่ดูสิคะ อันนี้เป็นเอธิโอเปียพีชนะคะ ที่แม่เลือกว่าให้มีผลไม้หน่อย ส่วนอันนี้ก็คือแม่สวย Coffee เพิ่งรู้ว่าแม่สวยเนี่ยอำเภอแม่สวยเนี่ยมี นอกจากมีวัดดังอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ ก็ยังมีกาแฟที่เป็นที่ขึ้นชื่อด้วย พี่แพนต้องชอบ พี่หมีต้อง love เลยอ่ะ นี่นะคะ นอกจากหลงไหลบรรยากาศแล้วนะ แม่ยังหลงไหลข้าวของที่เขาใช้ในร้านนี้ทุกอย่างนะ นี่ลูกคิดดูรถนะแม่ก็มี แม่ซื้อจากอเมริกามาตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วนะ รถเข็นนะตั้งแต่ที่นี่ยังไม่มีขายนะ แม่ก็มีแล้วนะคะ เก้าอี้ตัวนี้อยากได้ เดี๋ยวฝากน้องเขาหาให้แม่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ของโคแมนนี่ก็เป็นยี่ห้อแบรนด์ love ของแม่ แต่เชยมากเลยคือแม่ไม่รู้จักน้องกระต่ายนี่ <laughs> นี่พอกลับไปบ้านปรากฏว่าไปดูตรงสนามหลังบ้านเรานะ ก๊อปปี้ที่นี่ให้ดูสิ ก๊อปปี้จากร้านกาแฟร้านนี้นะคะ แม่ไม่เคยนั่งร้านกาแฟแบบนี้เลย แต่บอกได้เลยว่าหลงไหล เพราะว่ามีลมเย็นๆ แล้วก็เหมือนเราก็ได้อยู่กับตัวเราเองอ่ะ อีกหน่อยก็จะมานั่งชิลๆอยู่ริมๆนี้นะ ไม่ได้สนใจใครทั้งสิ้นเลยเนี่ย มันเป็น กลายเป็นสไตล์ของเราเข้าไปแล้วนะ แล้วชอบของที่ outdoor พวกนี้มากๆอ่ะ นอกจากกาแฟอร่อยๆแล้วนะคะ ก็ยังมีขนมไทยหอมๆ โอ้นี่ลูกอบ ควันเทียนด้วยเนาะ แม่จะบอกได้เลยว่า นักกินขนมไทยอย่างแม่นะ โอ้อร่อยอ่ะทำเก่ง นี่เขาเรียกว่า คุกกี้สิงคโปร์มะ มันจบเลยอะพอมีขนมมานะ เดี๋ยวจิบกับกาแฟของแม่แม่สวยดีกว่า ถือขนมข้างนี้ เห็นไหมได้อะไรใหม่ๆคือเราออกจากที่เดิมๆของเรามาที่ใหม่ๆเนี่ยเราก็ได้รู้จักคนใหม่ๆนะคะแล้วก็เป็นคนรุ่นลูกรุ่นหลานทั้งนั้นเลยนะแต่ว่ามีวิธีคิดมีการดำเนินชีวิตของเขาในแบบที่เราก็เอามาเป็นความสุขของเราได้นะติดตามแม่ต่อไปนะคะ ที่ไหนมีดอกไม้นะคะที่นั่นต้องเห็นแม่แน่นอนที่สุดนะคะต้องอยู่กับหมู่มวลดอกไม้เท่านั้นนะคะต้นไม้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ทายสิคะต้นไม้ที่สวยอย่างเงี้ยอยู่ที่ร้านอาหารชื่ออะไร ใบ้ให้นิดนึงว่าอยู่ระหว่างทางเชียงใหม่ไปใกล้จะถึงเชียงรายแล้วค่ะเป็นร้านอาหารที่มีขนมเยอะและขนมอร่อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า แม่ได้ซื้ออะไรที่ร้านนี้บ้างนะคะกินกันจนท้องแตกไปเลยล่ะค่ะ สวยมาก นี่ก็โปรดนี่ก็โปรดนี่ก็โปรดและนี่สุดยอดค่ะ ทุกอย่างคือของโปรดของแม่ เจอแล้วก็ต้องจอดสิคะอีกร้านหนึ่งค่ะ นี่นะคะขับรถมาก็เห็นเลยนะโอเด้งนะโอเด้งใช่ไหมลูก
ครับใช่ครับผม
โอเด้งของโปรดแม่นะคะมาเจอที่นี่ก็ต้องจัดเต็มซะหน่อยนี่เลยนะคะของแม่สอง
ครับ
นี่ลูกชิ้นอะไรนะคะอันนี้นี่
เต้าหู้ชีสครับผม
อ๋อเต้าหู้ชีส
อันนี้ขายดีสุดแล้วครับผม
จริงเหรอ
ใช่ครับ
แม่น่ะ love แต่อันนี้นะอ่ะ
จริงๆมีเนื้อด้วยนะครับแต่พอดีเพิ่งเปิดแล้วลูกค้าเข้าเลยยังไม่ได้เอามา
ทำไม่ทันนะบอกได้เลยนะคะ
ครับ
คนขายทำไม่ทันมีของดีอีกหลายอย่างทำไม่ทันนะแล้วก็ฮอตฮิตเขาก็คือเต้าหู้นี่นะคะลูกชิ้นเต้าหู้
ครับ
แล้วก็อันนี้ไส้ไข่เค็มเหรอคะอันนี้ลูก
ใช่ ไข่เค็มตัวนี้ครับผมอันนี้เป็นไข่แดงครับ
เอาไข่เค็มตัวนี้ เป็นอะไรนะคะไข่แดง
เป็นไข่แดงครับผม ไข่ธรรมดาครับ
ไส้กรอกชีสนะอันนี้แม่ไม่ค่อยเคยเห็น
แล้วก็ถ้า ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะชอบทานเส้นบุกด้วยครับผมมันจะกรุบ
เส้นบู
ใช
โอ้
่
ยตายละ
ครับ
ตายละนี่เห็นไหมคะ คนรุ่นใหม่ขยันขันแข็งมากนะคะ
ก็
นี่แหละกินง่ายๆนะคะย่อยง่ายๆแล้วก็โดดลงมาซื้อเลยแหละตรงนี้นะ นี่ชอบหม้อเขามากอ่ะในฐานะที่เป็นคนทำครัวนะหม้อนี่สั่งทำเหรอลูก
หม้อตรงนี้ซื้อสำเร็จครับผมแต่ตัวนี้เราสั่งทำเพราะว่าหนึ่งคือเวลาลูกค้ามาเราจะได้ให้คิวเขาได้แล้วของมันจะได้ไม่ปนกัน
ฮะ อ๋อ ใช่ใช่ แล้วไปสั่งทำตามร้านขาย
สแตนเลสเลยครับผมใช่ครับผมร้านที่รับทำสแตนเลสได้หมด
สเตนเลส โดยลูกก็เอาหม้อไปให้เขาวัดนะคะกลับไปนะเจอแม่ก๊อปปี้ร้านนี้แน่นอนเลยนะเดี๋ยวว่าเฮ้ย
ใช่ครับผม ครับยินดีครับ
คุณแม่ที่มาซื้อเรานี่นาทำทุกอย่างตามลูกเขาหมดเลยนี่
ครับ เปิดเป็นย่านเปิดเป็นย่านได้ครับ
เห็นไหมคะ คนเชียงใหม่น่ารักมากพูดจาน่ารักน่ารักที่สุดเลยอ้าวแล้วลูกเป็นคนเชียงใหม่ไหมล่ะ
ครับ คนครับผม คนเชียงใหม่ตั้งแต่กำเนิดเลยครับ
ใช่กับเจ้านะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เธอตั้งใจถ่ายขนาดนั้นเนี่ย ก๊อปปี้นะก๊อปปี้แล้วน้ำซุปผสมเองไหมคะหรือว่า
ครับผมน้ำซุปนี้ทำเองครับผมใช่
โอ้โห
อร่อยมากน้ำซุปครับผม
ตายละต้องซดให้หมดเลยนะ
ครับ น้ำซุปนี้อร่อย
ดีแล้วเรากะไม่กินข้าวก็กินเอาเด้งนี่แหละ
<laughs> ครับวันนี้ชิมก่อนได้แล้วเดี๋ยววันหน้ามาใหม่
กลับมาอีกตายแล้วนี่
<laughs> ใช่
เอาละค่ะเดี๋ยวต้องมาชิมกันนะคะเท่าไหร่คะ
60 บาทครับผม
60 บาทนะคะ
ได้แล้ว
อ่ะให้ร่ำให้รวยนะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขายดิบขายดีนะคะมาชิมกันเลยนี่ลวกปากไหมคะตอนนี้ร้อนนิดนึง
ครับ ร้อนนิดนึงครับตอนนี้ร้อนนิดนึงใช่เพราะน้ำกำลังร้อน
ชอบมากชอบมากนี่เป็นอาหารโปรดนะคะ อ่ะเปลี่ยนมาซดน้ำดีกว่าเพราะน้องเขาบอกว่า ลูกเขาบอกว่าน้ำเขาอร่อยมากอ่ะ
ใช่น้ำอร่อย ร้อนนิดนึงนะครับ
เออจริงอ่ะทำไมถึงได้กลิ่นอายแบบเราไปกินที่เกาหลีอะไรเงี้ย ฮะลูกผสมอะไรอ่ะเขาไม่บอกให้แม่ก๊อปปี้ทุกอย่างได้แต่ก๊อปปี้สูตรน้ำซุปไม่ได้อ่ะ
ครับ จ้ะ เข้าไปไหน
ลวกปากอร่อยอร่อยอร่อยเนาะบ๊ายบายครับ
ระวังร้อนขอบคุณมากครับผม ขอบคุณคร
คัรับหลอนแรมนะไม่กลับบ้านกลับช่องแวะทุกที่ถนนจะแคบยังไงอีฉันก็ต้องวิ่งลงไปแอบเบียดรถแล้ววิ่งลงไปนะคะเพื่อเจออะไรใหม่ๆแล้วก็ของใหม่ๆด้วยนะคะแต่ยังไม่จบเลยนะคะวันนี้ภารกิจยังมีอีกหนึ่งที่ไปซื้อกล่องพลาสติกไปเก็บของที่บ้านค่ะรีบไปดีกว่า
บ